น้ำ เด็กที่ครูปวดหัวมากนะคะคือมาแล้วเป็นเด็กที่เหมือนเฉยชาไม่สนใจไม่ให้ความสนใจไม่ปล่อยใจไม่เปิดใจด้วยนะไม่ยอมที่จะให้ ไม่ยอมที่จะรับความรักจากครูแล้วก็ไม่ยอมที่จะให้ความรักตัวเองกับครูด้วยเหมือนกันในตอนแรกนะคะแล้ว มันมีช่วงที่หนูก้าวข้ามด้วยเหตุการณ์ต่างๆนานามาค่ะแล้วมันเลยทำให้หนูอะค่ะเป็นเด็กผู้หญิงที่ ครู ทุกคนจะเสียใจมากถ้าหนูต้องออกนะคะ
ก็ก่อนเข้าบ้านก็คือเรามัวแต่ปิดเรามัวแต่กั้นว่าแบบไม่ให้ใครเข้าถึงเราเรากลัวจะนู่นจะนี่จะนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างที่ทำออกมาคือเขาทำมาเพื่อพัฒนาเราให้ดีขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นครูร้องครูเต้นหรือว่าคุณครู acting เนี่ยหรือว่าครูที่เขาคุณครูสอนมากกว่าแค่ในวิชานั้นนั่นคือแบบการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ทุกอย่างทำให้เราดีขึ้นเขาจัดมาเพื่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่รู้จะมัวมาปิดทำไมมันก็ถึงจะคิดได้ช้าหน่อยแต่หนูก็คิดได้แล้วค่ะออกมาหนูก็ดีขึ้นค่ะ ก็จริงๆแล้วไม่รู้ไม่ค่อยรู้หรอกค่ะว่าจริงๆแล้วคนจะชอบเราเยอะขนาดไหนเพราะว่าในนั้นมันก็เป็นสตูที่แบบว่า มันแค่ไม่กี่ร้อยคนเราก็ไม่อยากจะไปตัดสินว่าเอ้ยเราควรเชียร์เยอะนู่นนี่นี่นั่นแต่พอออกมาแล้วก็เห็นแล้วขอบคุณมากๆขอบใจมากๆที่แบบคอยเชียร์หนูหนูก็ไม่ใช่ว่าเก่งที่สุดหรืออะไรอย่างนี้หรือหน้าตาดีที่สุดแต่ว่าเขาก็ให้กำลังใจที่หนูรักหนูที่เป็นหนูอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักหนูที่เป็นตัวหนูค่ะ เวลามีปัญหาเนี่ยก็คือปรึกษาครอบครัวค่ะปรึกษาเพื่อนปรึกษาเอมอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้จะสนิท กับเอมชื่อเพลงนี้เปลี่ยนใหม่นะคะเป็นเพลงปากดีไม่มีที่ไปค่ะเป็นเพลงแนวโซร็อกร็อกนิดๆค่ะ เนื้อหานี่เป็นแบบว่า คือเราเป็นคนปากดีคนแบบว่าพูดไปอย่างนั้นว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีเขาก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเราก็อยู่ไม่ได้เราก็เหงาแบบว่าเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ เราเป็นคนที่พูดไปก่อนพูดแล้วไม่ค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำร้ายจิตใจใครจริงๆแล้วเราเป็นคนอ่อนไหว โอ้ยถ้าพี่มีบทให้หนูหนูก็ไปค่ะพี่ บทที่อยากลองอะคะจริงๆแล้วหนู ว่าเล่นสุดๆไปเลยด้านจะได้ทุกๆทางหนูชอบอะไรที่มันแบบ ชัดชัดชัด เรียกหนูได้เลยค่ะพี่เรียกหนูได้อย่าลืมเรียกหนูฮะ ก็ตอนนี้เราก็มาเพราะว่าเราอยากเป็นนักร้องตอนนี้ก็เลยโฟกัสที่นักร้องแต่ว่า ถ้ามีโอกาสถ้ามีผู้ใหญ่ให้โอกาสเห็นว่าเราเหมาะสมหนูก็โอเคหนูชอบหนูอยากจะทำหลายๆอย่างแล้วก็อยากทำทุกอย่างให้เป็นให้ดีก็เป็นศิลปินที่เป็นมืออาชีพอะค่ะพี่ไม่ได้เป็นแค่แบบอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แฟนๆ Super บันเทิงนะคะน่ารักชุงเลยขอบคุณนะคะที่คอยเชียร์คอยดูแลแล้วก็ คอยมาหามาให้กำลังใจหนูตลอดเลยก็ทั้งหนูทั้งเอมด้วยเลยแล้วก็เพื่อนๆทั้ง 12 คนทั้งหมดก็ทุกคนขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้ทุกอย่างเราทำงานบางทีมันเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอทุกคนให้กำลังใจไม่ว่าจะใน Facebook Twitter หรือว่าตามงานต่างๆนี่มันหายเหนื่อยหมดต้องขอบคุณมากจริงๆค่ะรักนะคะจุ๊บๆ
เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ